สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมเยียนดุ่ยเชียงรัมย์นะครับ
ครับ เชียงรัมย์สตูดิโอ
เชียงรัมย์สตูดิโอ
เชียงรัมย์สตูดิโอครับ
หนุ่ม
ก็ ผมดุ่ยเชียงรัมย์นะครับ ก็เป็นศิลปินอีสานที่ชื่นชอบในงานศิลปะ ชื่นชอบในเสียงเพลง ชื่นชอบในการวาดภาพในอากาศที่แบบว่าที่คนฟังเรานึกเห็นภาพ ก็เลยทำงานที่มันเกี่ยวกับด้านเสียงเพลงครับก็ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อทำเพลงลาทินหลายเพลง <laughs> ที่รู้จักกันก็น่าจะเป็นเพลงคนเอ๋ยเอ่อเอิ่นว่าชีวิตลาทิน ล่าสุดเพิ่งแตะสิบล้านวิวไปเพลงเพลงหลงสาว
ก็คือหลงสาวครับหลงสาว
หลงสาวฝนหำใจฮ้อนครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก ถ้าใครยังไม่เคยฟังไปฟังนะครับ
ลองไปฟังมึงครับเบสจะบวมๆหน่อยนึง
อ่า
<laughs> เพลงนี้ผม mix อยู่ร้านกาแฟ
ครับ
ครับ mix อยู่ร้านกาแฟมันก็เลยแบบจะบวมๆนิดนึงนะครับมื้อนี้ก็มาห้องอัดครับนี่แหละที่ทำงานผมนะครับทำอย่างอะถ้าอย่างกับเอิญ
ครับ ครับวันนี้ดีใจครับก็คือเห็นดุยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเรียนมาเห็นตั้งแต่เขาเขาเล็กๆไปแต่ก่อน
ตั้งแต่สมัย
แต่ก่อนเป็นศิลปินนักเรียนก็คือเป็นนักร้อง นักร้องอิเล็กโทน
ร้องร้องเพลงประกวด
เออ
ร้องเพลงประกวดอัน
ครับ
นำประกวดอะไรอะประกวดงานกาชาดประกวดเอียงกับประกวดครับ
เออครับ
แล้วก็
ใครมีการมีงานก็
แล้วก็มีอีกช่วงช่วงหนึ่งที่
เรียกใช้
ผม
รับงานคาราโอเกะ
เออครับ
ผมรู้สึกจะใช้บริการสองหน
ร้อง เออใช่ครับ ก็
เออ
เป็นก็เป็นช่วงเริ่มต้นการเดินทางที่แบบว่า
อืม
ได้เริ่มเรียนรู้การเป็นนักร้องจริง ๆจังๆ
อืม ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะครับประสบการณ์จากจากเริ่มต้นเลย
แต่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ ครับ แต่ว่าผมก็ได้เยอะนะ
นะครับ ครับครับ
ได้
ได้ประสบการณ์จากตรงนี้
ได้ประสบการณ์เยอะมากเลยจนมาถึงทุกวันนี้สมมติว่าเวลาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
เออ อืม อืม
มันสิได้ใส่ประสบการณ์ที่มาจากตรงนั้นแล้วเอาทำยังไงให้เอาคนอยู่ทำยังไงให้แบบว่าเฮ็ดให้คนเนี่ย
เออเออ อืม
แบบสนทนากับคนสื่อสารกับคนได้ดีแล้วก็ไม่เคอะเขินเวลาขึ้นเวทีอะไร
อืม ก็จาก
ก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้น
จากที่ดุยอ่าเรียนดนตรีจากสมัยเป็นนักเรียนเนาะเรียนรู้เครื่องฝึกฝนเครื่องดนตรีต่างๆ
ครับ
จนไปเรียนนะครับ
ครับ
จนไปอยู่วงโยจนเล่นวงคอมบงคอมโบ
เล่นแทบทุกวงเลยแต่ว่า
มาจน ไปต่อสายดนตรีเนาะไปเรียนดนตรีอยู่ราชภัฏ
ครับครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็เรียนอยู่ช่วงหนึ่งอันนี้ก็ว่าตามตรงเลยเรียนไม่จบ
อยู่ช่วงหนึ่ง เออ
ผมเรียนไม่จบราชภัฏ
<laughs> มาเรียนวิชาชีวิต
อ้าว
ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อันนี้รู้สึกตอนตอนที่เรียนไม่จบผมรู้สึกว่า
อ่า
รู้สึกว่ามันเราต้องการอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
ต้องการเดินทางในรูปแบบของการเป็นศิลปิน ตอนนั้นมันไฟแรง <laughs> ก็เลยออกเลย <laughs> ก็เลยได้ไปเดินทางเข้ากรุงเทพไปเรียนรู้เกี่ยวกับนี่แหละครับ เกี่ยวกับระบบรูปแบบการทำงานของการสร้างผลงานการทำเพลง
อืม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 
การ เอ่อการสื่อสารในรูปแบบของเรียกว่าสร้างศิลปิน สร้างเพลงสร้างอะไรต่างๆก็เลยได้ไปเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาตั้งแต่พูดละก็ ล่าสุดมันเพิ่งแจ้งเตือนใน Facebook ว่า
อืม
สิบสาม ปีที่แล้ว
สิบสามปี
สิบสามปีที่แล้ว
<laughs> โอ้จากจากหนุ่มน้อยคนหนึ่งสิบสามปีนะครับวิ่งตามฝันตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
หาความฝันตัวเองจนถึงมื้อนี้ก็ถือว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเอาตอนนี้พูดถึงว่าปัจจุบันนี้
ก็ ครับ ครับ
ก็กลายมาเป็น <laughs> ศิลปินเออ
จะเรียกว่า ศิลปินก็ได้
ก็ได้
จะเรียกว่า
มีความสามารถรอบตัว
คนทำเบื้องหลังก็ได้ เพราะว่าเบื้องหลังกับมีเฮ็ดอยู่อย่างงานล่าสุดเพลงของเบิ้ลปทุมราช
เออ อืม
เอ่อ เพลงอ้ายกินดองน้องลาบงัว
อืมอืม
มันเป็นเป็นเพลงที่มาจากรายการเบิ้ลทอล์กมิวสิก ก็เลยได้รับดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยด้านซาว
เออ
ซาวดนตรีในรายการ แล้วก็
อืม
เรียบเรียงดนตรีเพลงนี้ครับ ก็
อืม
อันนี้คืองานเบื้องหลัง ส่วนงานเบื้องหน้าก็คือได้เฮ็ดเพลงเจ้าของ
ครับ อืม
เฮ็ดเพลงเจ้าของฮ้องเอง
เออ
หลายๆเพลงนี่เพลงใหม่กำลังจีเฮ็ดนี่
เออ
ชื่อเพลงว่าอิหยังล่ะ สั่ง สั่งความ สั่ง สั่งคำครับ
โอ้ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงจะเข้ากระแสนะครับเป็นเข้าเป็นเป็นลูกทุ่งอินดี้
ครับ ครับ
ที่เข้ากระแสกำลังมาแรงหลายๆเพลงเนาะ
ก็หลายๆเพลงผมก็ วัตถุประสงค์ในการเฮ็ดก็คือ
อืม
ผมตั้งชื่ออัลบั้มว่าจากชีวิตถึงชีวิต ก็คือเป็นเพลงที่เกี่ยวกับชีวิต บ่ว่าการจะเป็นการใช้ชีวิตในการเดินทางไปต่อสู้ทำงาน
อืม อืม
หรือว่าเป็นเกี่ยวกับหลักปรัชญาในการใช้ชีวิต การเผชิญ
อืม
ปัญหาแล้ววิธีการเอาตัวรอดจากปัญหาก็คือเอาปรัชญาต่างๆ เรื่องราวต่างๆนี่มาย่อยให้มันฟังง่ายที่สุดในรูปแบบของเพลง
อืม
อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ในการเฮ็ดเพลงปัจจุบัน จนล่าสุดได้รับรางวัลลูกทุ่ง
ครับคมชัดลึก
เอ่อ คมชัดลึกลูกทุ่ง
โอ้สุดยอดแล้วนี่
อวอร์ด
ครับ
รางวัลอิหยังก็สร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมครับ ก็เลยได้รับรางวัลนี้มา
ครับ
ก็เป็นเกียรติ
ครับตอนนี้นะครับเรามาคุยกับดุ่ยเชียงรัมย์นะครับว่าทุกวันนี้มาทำเป็นห้องบันทึกเสียงอยู่ที่บ้านนะครับแต่ตอนนี้ห้องบันทึกเสียงอยู่ที่ไหนยังไง
เอ่อ แต่ก่อนผมเฮ็ดงานนำค่ายเพลง
ครับ
เฮ็ด เฮ็ดงานนำค่ายเพลงก็เฮ็ดในห้องบันทึกเสียงกับของค่าย แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของ
อ่า อ่า
เราจะทำห้องบันทึกเสียงยังไงให้มัน
อ่าอ่าอ่า
ให้มันเหมาะกับงานเรา
ใช่ใช่
ให้เหมาะสเกล
จาก
ให้เหมาะกับสเกลงานเรา บ่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์
อืม อืม
เอ่อ ใช้ MacBook
อืม
ใช้ปีไมค์ ใช้คอมเพรสเซอร์
อืมอืมอืม
รูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็คือได้ประสบการณ์จากค่ายเพลงมาก่อน
อืม
แล้วทีนี้พอมาทำห้องตัวเองเนี่ย ก็เลย
อืม
บริหารจัดการวัตถุดิบที่มันมีอยู่ให้มันเกิดมูลค่าที่สุด
อืม อืม
ให้มันเกิดประสิทธิภาพที่สุดก็คือใช้กลับมาคำนึงถึงว่าเราจำเป็นอะไรมากที่สุดเราจำเป็นไมค์
ครับ อืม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 
interface
อืม
ปีไมค์แค่นี้เราใช้แค่นี้
อืม
เพราะว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือห้องอัด
อืม
ประ- ประสิทธิภาพของห้องบันทึกเสียงเนี่ย สังเกตเบิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมีภาพ insert เนาะ เอ่อ บันทึกเสียงผมจะประตูผมจะแยกออกจากกัน อันนี้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ
อืม
งานบันทึกเสียง
ครับ
ประตูผมจะแยกออกจากกัน ผมจะไม่ให้ห้องอัด อ่าห้อง control กับห้องอัดร้องเนี่ยประตูอยู่ในอันเดียวกัน เพราะว่า
อืมอืมอืม
ปัญหาจุดอ่อนของอันนี้ประสบการณ์ก็คือ
อืมอืม
สิ่งที่ผลกระทบของห้องอัดหลักๆที่ผมเจอมาก็คือปัญหาที่เสียงจากห้อง control รั่วเข้า
อืม
ห้องอัดร้อง
เวลาเวลาเปิดมันอยู่หมองเดียวกันเนี่ยเนาะอ่า
แม่นครับแม่น แล้วปัญหาหลักๆคือพวกย่าน low ไหมครับย่าน low เสียงที่มันแบบมือ
อืม
เสียงต่ำๆอ่ะมันจะกันยากมากก็เลยใส่วิธีการคือแยกประตูออกจากกันหนึ่งแยกประตูออกจากกันสองก็คือนี่แหละผมจะเฮ็ดผนัง
อืม อืม อืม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 
ผนังสองชั้นเพื่อว่าเสียงที่มันมาอยู่ภายนอกอ่ะมามาถึงผนังปุ๊บแล้วก็จะเอาทรายใส่ตรงกลางผนังสองชั้นทรายใส่ตรงกลางแล้วเพื่อที่
อืม อ๋อ
การสั่นสะเทือนเนี่ย
อ่าใช่ใช่มันจะผ่านทรายที่อยู่ตรงกลาง
ใช่ครับเพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเสียงเนี่ยมาจากการสั่นสะเทือน
อืมอืม
เราควรลดการสั่นสะเทือนให้มัน
การสั่นสะเทือนให้น้อยลง
ให้น้อยลงที่สุด
อืม พอมันสั่นสะเทือนจากนอกมันมาเจอทรายอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นในในร่องมันก็จะลดเสียง
ใช่ครับ แล้วก็เจอผนังอีกอันหนึ่งก็คือมันลดแต่ถามว่ามันกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า แต่มันก็มันผ่านยากยิ่งขึ้น
แม่นครับ อันนี้มันไม่ใช่รูปแบบที่ที่ถูกต้องที่สุดที่หรือที่ดีที่สุดแต่เพียงแค่ว่ามันมันมาจากประสบการณ์ที่ว่าอ๋อ
อืม อืม เรามันตอบโจทย์เราได้เนาะมันตอบโจทย์เราได้
เราเหมาะกับ ใช่ครับเรา เราก็ระวังเอาในเรื่องของสมมุติว่าเวลาเขาอัดเสียงเนี่ยเขาก็เปิดบ่ดังแฮงจังซี่นะครับ
อืมอืม
ก็คือทำให้มันเหมาะกับเรามากที่สุด
อืม อืม
ถามว่าทำแบบนี้ถูกไหมแบบนี้ผิดไหมมันก็บ่มีผิดมีถูกแต่ว่าเพียงแค่ว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราเหมาะกับงานเราจังซี่ไหมครับบางคนก็ทำแบบสไตล์ที่แบบว่าโฮมสตูดิโอ
อืม อืมอืมอืม
ก็คือทำห้องเดียวจบไม่ต้องมีห้องอัดแยก
อืมอืม อืมอืม
ก็ได้เช่นกันแต่เพียงแค่ว่าเขาก็บริหารจัดการเอาเวลาเขาอัดเสียงเขาก็ใส่หูฟังบ่ต้องเปิดมอนิเตอร์แบบนี้ก็ได้ครับ
อืม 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 ให้ได้บริหารให้ได้เนาะ
ใช่ครับก็บริหารให้มันได้ว่างานเขามันเหมาะกับแบบใดครับแล้วก็ในเทคนิคการอัดเสียงก็ตอนนี้ก็ยังไม่สุดยังต้องเรียนรู้ไปอีก
อืม อืม
<laughs> ยังต้องเรียนรู้ศึกษาไปอีก
ก็ถือว่าเป็นหนุ่มหนุ่มใหญ่ไฟแรงครับกำลังกำลังก่อร่างสร้างตัว
ครับ ครับ <laughs> กำลังสร้างตัว
<laughs> ครับ
กำลังสร้างรังครับนกกำลัง
กำลังสร้างรังสร้างรัง
<laughs> นกกำลังสร้างรัง
อ่า
ก็ตะกี้กะย้อนกลับไปอดีตนิดนึงก่อนที่จะมาเฮ็ดเพลงเจ้าของก่อนนั้นเนี่ยคือจับเบื้องหลังเต็มที่เลยจับงานเบื้องหลังเต็มที่คืออยากเป็นโปรดิวเซอร์มากชื่นชอบการเป็นโปรดิวเซอร์
อืม อืม
ชื่นชอบการเฮ็ดดนตรีการการออกแบบดีไซน์ดนตรีก็เลยไปเฮ็ดงานโปรดิวเซอร์แบบจริงจังเลยพอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันรู้สึกว่าการเป็นโปรดิวเซอร์มันดี
อืม อืม
แต่เอ้ยเราก็ร้องเพลงได้นี่หว่า
เออเออ
เขาสิ
ความเป็นศิลปินในตัวมัน <laughs> มันขึ้นมา
แม่นความศิลปินมันขึ้นมา ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า
มันตอบโจทย์เราได้
ถ้าถ้าเรารู้ตัวช้าไปกว่านี้เราอาจจะทำไม่ไหวแล้ว
อืม อืมใช่ใช่
ก็เลยรีบเฮ็ดเพลงเจ้าของทิ้งไว้อนาคตข้างหน้าร้องเพลงบ่ไหวแล้วแต่ก็ยังมีเพลงอยู่นะ <laughs> ก็เลยกลับมาเฮ็ดเพลงเจ้าของก็เลยเด็กเด็กกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดเพลงเจ้าของเฮ็ดสตูดิโอเล็กๆเหมาะสำหรับการทำงานตัวเอง
อืม อืมอืม
ครับ
เป็นสตูดิโอเล็กแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมีงานไม่เล็กแล้วตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่ๆศิลปินหลายๆคนตอนนี้ตอนนี้ศิลปินไหนคนไหนที่ที่
ก็ก็มี ครับ อย่างงาน
ได้มาทำอืม
งานที่ทำออกไป
อ่า
งานที่ทำไปแล้วยังไม่ on air ก็จะมีของวงทีเล็กครับของวงทีเล็ก
อ่า อ่า
กับของเบิร์นปทุมราช
อ่า
ของเบิร์นปทุมราชอ่าก็ประมาณนี้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะจะเลือกรับเฉพาะ
อืม อืม
อาจจะนึกว่าออก
อ่า
<laughs> แต่หลักๆคือจะทำงานตัวเองเป็นหลักทำเพลงตัวเองเป็นหลักทำงานตัวเองเป็นหลักแล้วก็ก็จะมีบางเพลงที่
อืม อืม
ที่ต้องบอกว่าเลือกมาทำเลือกเลือกทำงานนี้บางงาน
อืม
มันบ่แม่นสไตล์เรามันบ่แม่นมันเราไม่เหมาะกับงานแบบนั้นเราก็ขอผ่านไม่ทำก็มีประกาศหน้าเฟซว่าไม่รับงานเรียบเรียงแล้ว
อ่า อืม
แต่ <laughs> จริงๆก็รับแต่ขอรับเป็นบางงาน
เออ เนาะ
ประมาณนั้น
แล้วแล้วตอนนี้มาดูผลผลงานเรียบด้านเรียบเรียงเนาะผลงานด้านเรียบเรียงที่ที่ไปแล้วสู่สาธารณชนทางยง YouTube เนาะทำ YouTube เป็นช่อง
ครับ
YouTube เป็นหลักตอนนี้ศิลปินไหนที่ที่เราทำ YouTube แล้วถือว่าประสบสำเร็จ
เอ่อ
ใน YouTube
อย่าง งานเอ่อบ่เคยวิเคราะห์งานเจ้าของเลย
บ่เคยวิเคราะห์
<laughs> เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งเพลงเดินดงแล้วกันครับเพลงเดินเดินดงของทีเล็กเดินดงอันนี้ดูกันสดๆเลยเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตเดินดงเอ่อเดินดงตอนนี้อยู่ที่
<laughs> ครับครับ ครับ อืม
Master เอ็ม วี นี่เป็นยี่สิบห้าล้านวิว
อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้สิบเอ็ดล้านวิว
อ่า
รวมๆกันกันน่าจะประมาณ
เดินดงนี่เป็นผลงานแต่งของของดุยแล้วก็แล้วก็ส่งต่อ
ของดุย แต่งเรียบเรียง
อ่า
แต่งคำร้องทำนองเรียบเรียง mix master
อืม อ่า
ครับก็คือบอกประวัติวะเพลงนี้บอกประวัติจังหน่อยเนาะ
อ่าอ่า อ่าอ่ามาเป็นมายังไงเพลงนี้
เพลงนี้นี่ผมแต่งไว้ประมาณห้าหกปีที่แล้วแล้วครับพอแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันบ่ได้ท่อนฮุกก็เลยมื้อนั้นนั่งดื่มกันจนสอดแจ้งเลย
<laughs> โอ้แต่ละเพลง
<laughs> แล้ววันนี้
เออเออเออ
เห็นพระเพิ่นย่างมาบิณฑบาต
เออ เออ
ก็เลย
เดินดง
รุ่นน้องที่เฮ็ดงานก็เลยใส่บาตรพระก็เลยโอ้สาธุเด้อได้ท่อนฮุกสาธุเด้อยายพ่อเห็นก็เลยมาเป็นเพลงแล้วทีนี้พอทำเพลงออกไปปุ๊บก็ทำตอนแรกเฮ็ดร้องเอง
เออ เอา โอ้ อ่า
พอปล่อยไปปุ๊บอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
มันบ่มีกระแสเลยมันได้แค่
อ่า
ห้าพัน วิวก็เลยอ่ะโอเคเราทำใจแล้วมันมันเพลงมันไม่ไปแต่บังเอิญว่าได้รู้จักกับสมาชิกพี่เอ็มสมาชิกในวงเดินดงตอนเอ้ยในวงทีเล็กตอนนั้น
ทีเล็ก อ่า
ก็เลยได้ดีลกันว่าเออฝาก cover หน่อยเด้อครับอย่างนี้สินะ
อ่าอ่าอ่า
พอฝาก cover ปุ๊บเอ้ยซื้อเลย
คนมา
เขาซื้อ
เขาซื้อเลย
<laughs> ขายจักบาทนี่ก็เลยโอ้ก็เลยคุยกันตกลงกันได้ในราคาระดับที่มันว่าเออโอเคทั้งสองฝ่าย
เออ อ่าอ่า อ่า อ่า
ก็เลยได้ขายเพลงนี้ไปแล้วก็ตัวเองก็ก็ปิด
อืม
master ของเจ้าของไว้ก็
อืม
เลยได้ให้วงทีเล็กเพิ่นเอาไป
อืม
สานต่อมันเหมือนกับเพลงมันรอคนที่ใช่
ใช่ใช่
เพลงมันรอคนที่ใช่คือเราทำไปแล้วบ่แม่นว่าเขาไปเฮ็ดเขาเฮ็ดไปแล้ว
อ๋อ อ่า พอเดินดงทีเล็กไปร้องนี่โป้งเลยใช่ไหม
คือมันมันเหมือนกับการ
อ่า
ปลุกผี <laughs> ปลุกชีวิตกับ
เออ
ปลุกปลุกชีวิตตัวเองกลับมาอีกครั้งเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็เขากำลังโซซักโซเซกับวิกฤตโควิดก็เลยตัดสินใจขายเพลงนี้ แล้วพอขายเพลงนี้ไปบังเอิญว่าเพลงนั้นมันมันมันทำให้
อืม
มีกระแสแล้วคนถามหา
อืม
กลับมาถามหาอีกครั้งว่าดุ่ยเชียงรัมย์เป็นใคร
อ่า อ่า
ก็เลยหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เลยมีคนเออแต่งเพลงให้แน่เฮ็ดดนตรีให้แน่มักมักลายดนตรีแบบนี้
อืม เออ นี่แหละแสดงว่ามาจากมาจากทีเหล็กนี่แหละเดินดง่นี่แหละเนาะ
เอ อใช่ครับมาจากเดินดงที่กลับมาปลุก
ส่วนหนึ่งเนาะ อื
ชื่อดุ่ยเชียงรัมย์อีกครั้งเพราะก่อนหน้านั้นมันก็มี
ม โอเคโอเค
ก็มีอยู่บางงานที่ได้เป็นเอ่อ
อืม
vocal director เป็นคนคุมร้อง
อืม อ่าอ่า
ก็คือเพลงแอวแอวลั่นปัดอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็พอมีส่วนอยู่บ้างนี่นี่หน่อย
อ่า
ก็พอหลังจากทีเล็กที่มันเป็นเป็น
อ่า
the best ตอนนั้น
อ่า
เออ the best เดี๋ยวป่ะ
อ่าเป็นได้ได้ได้เลยแหละได้เลยแหละเป็นวงที่สร้างชื่อ
เอ่อ เพลงเพลงเดินดงที่เพลงเป็นเพลงที่สร้างชื่อกลับมาสร้างชื่ออีกครั้งตอนนั้น
อ่า สร้างชื่อ แล้วก็แล้วก็ขายได้
แล้วก็ขายได้พอขายได้ปุ๊บอ้าวชีวิตกลับมาอีกครั้ง
<laughs> เออ เออ
<laughs> แล้วก็ก็เลยได้อ่ะกลับมาจริงจังกับการทำเพลงตัวเองแต่งเพลงอีกครั้งแล้วก็มาเรียบเรียงดนตรีอีกเทื่อนึง
เออ อืมอืมอืม อืม ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นตัวอย่างให้กับ กับ
ครับ
ผู้ที่จะก้าวเดินเส้นทางนี้เนาะ
ใช่ครับคือตอนแรกท้อแล้ว
<laughs>
ผมก็ผมคิดว่าหลายๆคนที่
เออ อืมอืมอืม
หลายๆคนที่ทำงานสายเนี่ย มันมีความท้ออยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าเราท้อเพราะว่าเราสับสน สับสนที่มันเกิดจากการหาเจ้าของไม่เจอ
อืมอืมอืม
สำคัญเลยคือ
อืม
ผมเองก็เห็นเพลงนี้ดังเพลงความรักเพลงอย่างเพลงนั้นเพลงนี้ดัง
อืม
ก็แต่งนำเขาสเปซสปาไปสุดท้าย
อืม
เขามาเจอแนวทางของเขาจริงๆว่าเขาเหมาะสำหรับการ
อืม อืมแนวนี้
แต่งเพลงแบบนี้
อืม
ดนตรีแบบนี้ภาษาแบบนี้
อืม อืม
ก็เลยยึดแนวนี้เป็นหลักพอยึด ยึดแนวนี้เป็นหลักปุ๊บเออคน พอพูดถึงดุ่ยเชียงรัมย์อ๋อเพลงแนวนั้น
อืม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 
เพลงแบบนั้นภาษาแบบนั้นดนตรีสไตล์ที่ไหนแบบนั้น ก็ได้นำสิ่งสิ่งนั้นมาทำเป็นเพลงตัวเองครับทีนี้
โอเค
มาทำเป็นเพลงตัวเองจนจนได้มีลายเซ็นเรียกว่าลายเซ็นเพราะว่าดนตรีขึ้นมารู้เลยว่าดุ่ยเชียงรัมย์
อืม อ่า เป็นสไตล์ของดุ่ยอยู่นี่
ใช่ครับ
ครับนอกนอกจากเพลง เอ่อเดินดงแล้วเพลงเพลงไหนอีกที่ที่ที่ ที่ช่วยเรียบเรียงหรือให้มีศิลปินอื่นร้องนี่ไหม
เอ่อที่ช่วย
คือเพลงภายในอ่า
เรียบเรียง
อ่า
เอ่อ เอาเป็นเพลง
อ่า
ที่เพราะอวดได้กับเบิ้ลปทุมราชครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เบิ้ลปทุมราช
เออ
ก็ อย่างผมกับเบิ้ลปทุมราช
อืม
เอาจริงๆคือ ก็คุยกันอยู่งานกันตลอด ก็มีเลยล่าสุดรายการนี่ครับ เบิ้ลทองมิวสิก
อ่า
เบิ้ลทองมิวสิกนี่ ตอนนี้กำลังเป็นกระแส
อ๋อเออ
<laughs> ตอนนี้กำลังเป็นกระแสใน TikTok
เออ
เพลงเพลงนี้ครับ อ้ายกินดองน้องลาบงัว
อ่าอ่า
ก็คือเป็นเป็นเบิ้ลเนี่ยเขาทำรายการที่เกี่ยวกับการแต่งเพลงสดๆในรายการโดยการ
อ่าอ๋อ อ่าอ่า
จับฉลากเลือกคอนเซปต์เพลงจับขึ้นมาปุ๊บได้คำว่าลาบงัวได้ครับว่าควายตู้
อ่าคือแบบ ด้นด้นเอาเอามาเอามาใส่สดๆเลย
แม่นครับ แล้วอันอันนี้ก็เป็นเป็นความสามารถของเขา
ปฏิภาณกวีเลย เออเป็นความสามารถของเขา
แต่บังเอิญว่าเขามองเห็นในในความสามารถเราตรงนั้นเขาก็เลย
อ๋อ อ่า
โยน Data มาให้เขา
อ่า
ทำ sound ให้หน่อยพี่ทำ sound ให้หน่อยไอ้ทำ
อ่า
sound ปุ๊บก็เลยได้มาทำงานเรียบเรียงเพลงเพลงนี้ที่มันเป็น master เพิ่งส่งไป
อืมอืมอืมมันเป็นมาสเตอร์ส่งไป
แล้วก็ ตอนนี้มันก็ติดมาแรงติดเอียงอยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังสรุปยอดวิวบ่ได้เพราะเพิ่งปล่อย
เออ
ครับก็นี่แหละสองจุดล้าน
อืม
สองจุดเก้า ล้านวิวแต่
อืม
มันติดมาแรงอันดับสิบ
ครับถือถือว่านั่นเป็นเป็นเส้นทางของดุยเนาะเส้นทางของดุยตอนนี้เรื่องพูดพูดถึงเรื่องรางวัลเนาะรางวัลที่ที่ได้ไปรับเราพูดถึงรางวัลแล้วก็เพลงที่ได้รับจากทางไหน
ครับตอนนี้อยู่ อันนี้คือล่าล่าสุดครับ ครับ รางวัล มันอยู่ในตู้เนาะเดี๋ยว
นะครับอยู่ในตู้แล้ว
insert เอาเดี๋ยว insert เอา
อินเสิร์ตเอาอินเสิร์ตเอา
ก็รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด
ครับ
อ่าสาขาสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยม เป็นเป็นรางวัลที่ได้จากเพลงผู้เฒ่าแนมทาง
อืม อืม
ครับเป็นเพลงผู้เฒ่าแนมทางก็คือ
อ๋อ
เล่าเรื่องของการที่ผู้เฒ่าที่อยู่บ้าน
อืมอืม อืม
รอคอยการกลับมาของลูกหลานที่ไปเดินหาความฝันไป
อืม ตัวตัวละครของเพลงนี่ก็คือจากจากชาวบ้านจริงๆที่เขาเคย่พบมาตัวละคร
เอ อตัวละครเนี่ยมาจากมาจากย่าผมอีหลี
มาจากงา
มาจากย่าผมอีหลีเพราะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่
คุณยายเลยเลย อืมอืม
ผม
ในใจประทับในใจ
ผม ได้ถ่ายเก็บไว้แล้วผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันเป็นเหมือน
อ่า
เดี๋ยวผมส่งภาพให้เราก็ไป insert เอานะครับ
อืมอืมครับครับครับ
เป็นภาพที่มันเฮ็ดให้เราสะท้อนหัวใจว่า เออ
อืมอืม
ผู้เฒ่าเพิ่นแนมทาง
อืม
คำว่าผู้เฒ่าแนมทางเนี่ย โอเค คนแก่นั่งมองทางแหละแต่ในความรู้สึกของการนั่งมองทางคือการรอคอย
เออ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  ใช่ใช่
การรอคอยการคิดถึงซึ่งกันและกัน ของคนของคนอยู่เมืองไกลคือแบบ
ใช่
แล้วผมปล่อยเพลงนี้ก่อนสงกรานต์
เออ มันมันตรงกับช่วงพอดีเออ
ท่อนฮุกบอก ท่อนฮุกบอกว่าฮอดมื้อสงกรานต์สิเมือบ้านเฮาบ่
เออ เออ
เป็นการคุยโทรศัพท์
เออ
จากคนอยู่บ้าน
เออ
โทรถามคนกรุงเทพ
เออ
แต่คนกรุงเทพน่ะอู้อยากเมือบ้านสิตายแล้วขนลุกอยาก อยากเมือบ้านสิตายแล้วแต่เงินในกระเป๋ามันบ่เหลือ
<laughs> โอ้ เออ
สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะนี่แม่เฮ็ดกับข้าวไว้ให้อื้อเจ้ามักอิหยังแม่เฮ็ดกับข้าวไว้ให้กินอิหยังประมาณนี้
อืมอืมอืม อืม
มันก็เลยเป็นการสะท้อนสังคมแล้วบังเอิญว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาทำตรงนั้น
อืม อ่าอ่าเขาเห็น
เพิ่นมองเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจ
อืมอืมอืม
ก็เลยได้
ได้รางวัลนี้มา
ได้รางวัลนี้มาครับก็เลยถือว่าเป็นเกียรติประวัติ
เออ ก็ถือถือว่ารางวัลระดับประเทศเป็นเลยนะนี่
ครับ <laughs> ก็เป็นเป็นรางวัล
ระดับรางวัลระดับประเทศเลยนะครับนี่
ระดับประเทศ จริง ๆได้เข้าชิงสามรางวัล
ครับ อ่า
ก็จะมีรางวัลเข้าคำร้องทำนองยอดเยี่ยม อันนี้ได้อันดับสองอันดับหนึ่งคือครูสลาคุณวุฒิ
อ่า อ่า อ๋ออืมอืมอืมขอลองทำเราเยี่ยม
ครับ แล้วก็อ่ารางวัลอีกอย่างเนาะหรือมันจำไม่ได้
<laughs>
นั่นแหละเขาได้เข้าชิงสามรางวัล
ก็ถือว่า
แต่ได้เป็นรางวัลนี้มา
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว ก็นี่คิดว่า อ่าอนาคตตอนนี้พูดพูดถึงอนาคต
อ่ะนิดนึงนิดนึง
หลังจากนี้ อ่า
เข้าชิงสามรางวัล
อ่า
ก็จะมี
พอจำได้แล้วจำได้แล้วตอนนี้
เอ่อ คำร้องทำนองยอดเยี่ยมก็คืออันนี้ได้อันดับสอง
อ่า อืม
ของอันดับหนึ่งที่ได้รางวัลก็คือครูสลาคุณวุฒิ
อ่าครับ
กับอีกรางวัลหนึ่งเพลงเพื่อลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยม
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยม
อันนี้อาจารย์ไข่มาริฮวาน่าได้อันดับหนึ่งตัวเองได้อันดับสองก็เลยได้มาได้รางวัลสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยม
อืม อ่าอ่าอ่า สร้างสังคมยอดเยี่ยมอืม
แม่นครับ อ่ะต่ออันเก่าไปตัดสลับเอาเด้อ
ต่อต่อ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เอ่ออนาคต
อ่ะ ครับ
มีโปรเจกต์เอ่อยังไงสำหรับสำหรับที่คนบุรีรัมย์เนาะก็ดีดีใจแทนแทนคนบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
อยู่บ้าน <laughs> บ้านสถานที่ตั้งตอนนี้มามาทำเป็นห้องอัดในหมู่บ้านบ้านหนึ่งเล็กๆแต่ตอนนี้มีการมีผลงานออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้ได้ชื่นชมโปรเจกต์ข้างหน้าเป็นไปจังไง
พูด พูดถึงผลงานที่กำลังจะทำตอนนี้ก็ก็มีเป็นอัลบั้มที่ผมคิดว่าผมจะทำให้มันเสร็จภายในนี่แหละภายในครึ่งปีนี้แหละครับก็คืออัลบั้มจากชีวิตถึงชีวิตก็คือเป็นเป็นเล่าเรื่อง
อ่า อ่า อืมอืมอืม
แต่ละเพลงเนี่ย
อืม
ผมเขียนมาจากแต่ละช่วงชีวิตของตัวเอง
อืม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 
หรือว่าแต่ละช่วงชีวิตที่เหตุการณ์ที่เคยผ่านมาเอามาตกผลึกทำเป็นหนึ่งอัลบั้มไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างฝ่ายอิสราเอล
อืม อืมอืม
ต่างฟ้าอิสราเอล
โอ้ใครใครยังไม่เคยฟังลองฟังดูครับ
เอ
มี่มีคนร้องไห้เพราะเพลงนี้หลายคน
อมันมัน มันมันเป็นช่วงที่นั่นแหละเกิดเหตุความบ่สงบอยู่อิสราเอลแล้วทีนี้พี่มือกีตาร์โทรมาเล่าให้ฟังว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะ
อ่า อ่า อืม อืม อ๋อ
เออเสียงฟ้ามันดังนึกว่าจะเป็นเสียงฟ้าฮ้องแต่จริงๆอ่ะเป็นเสียงการทิ้งระเบิด
อืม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 เสียงถึงระเบิดเสียงระเบิด
เสียงฟ้าฮ้องบ้านเฮานี่คือฝนสิตกเสียงฟ้าฮ้องทางพุ่นคือคนฆ่ากัน
อืมอืม
นั่นแหละครับก็เลยเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเอามาเอามาร้อยเรียงเป็นเพลง
อืม อืม
เอามาวาดภาพในอากาศทิ้งไว้
อืมอืม
สิบปียี่สิบปีข้างหน้ากลับมาฟังนึกถึงภาพนั้น
อืมอืม
นี่ครับประสบความสำเร็จละก็เลยเป็นแผนที่จะทำไปเรื่อยๆว่า
อ่า
เป็นอัลบั้มอัลบั้มแต่ละปีแต่ละปี
จากจากชีวิตถึงชีวิต
จากชีวิตถึงชีวิตก็คือเล่าเรื่องชีวิตตัวเอง
อ่า อืม
เล่าเรื่องชีวิตคนอื่นประมาณนั้นครับแล้วก็จะมีผลงานที่จะทำก็คือเป็นรายการเป็นเหมือนเรียกว่าพอดแคสต์ได้ปะเป็นรายการทอล์กคุยประมาณนี้แหละแต่ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตแล้วก็เอาเพลงที่ตัวเองทำเนี่ยเอามาวิเคราะห์ว่าเพลงเอิ้นว่าชีวิตนี่ท่อนนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไสอธิบายถึงอะไรพูดถึงอะไร
อืม มีโปรเจกต์ อืม อ๋อ อืม
คนฟังได้อะไรจากเพลงเพลงนั้นอะไรประมาณเนี้ยก็ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งเล่าถึงปรัชญาชีวิตสองเอาเพลงตัวเองมาวิเคราะห์
อืมอืม
ครับก็คือคุยกันแบบธรรมดา
อืม
เผื่อว่าจะได้เงินจาก YouTube อีก
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงซึ่งตอนนี้เท่ากับทำงานอยู่บ้านเนาะทำงานอยู่บ้านเพราะนั้นก็อยู่ได้นะครับถือว่าไม่ได้เรียนจบปริญญาทางการศึกษาแต่ถือว่าจบปริญญาชีวิตไปไปฝึกประสบการณ์จากค่ายเพลงตอนนั้นไปอยู่แกรมมี่เนาะพูดได้เนาะ
ครับ ทำงานอยู่บ้าน ก็ไปไปรู้จักพี่ที่แกรมมี่แล้วได้ช่วยงาน
ไปรู้จักพี่ที่แกรมมี่ ไปช่วยงาน
แบบนั้นดีกว่า
อืมแบบนั้นดีกว่าเนาะ
ใช่ครับไปรู้จักพี่กบนพดลจิตตั้งเมติรัตน์เพิ่นเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
ครับ อืม อืม
แนะนำเรื่อง connection เรื่องรู้จักผู้นั้นผู้นี้
อืมอืมอืม
ได้เฮ็ดงานส่งเขาได้
อืมอืม
แต่ไม่ได้ไปอยู่ในแกรมมี่โดยตรง
อืมอืม
ครับแต่ว่าก็ยังส่งงาน
ไปอยู่กัน อืม
ก็จะมีถามว่ามันเป็นแค่ช่วงเสี้ยวหนึ่ง
อืม อืมอืม
ไม่ไม่นานมากแต่ว่าได้อะไรเยอะแยะมากมายจากตรงนั้นได้เฮ็ดงานกับมืออาชีพอีหลี
อืม อืมอืม ถือว่าไปได้ไปเรียนประสบการณ์ชีวิต
ใช่ครับคือ ระยะเวลาสั้นๆที่ไปเฮ็ดงานตรงนั้นเหมือนกับการที่
อืม อืม
เรียนมาเป็นสิบสิบปีครับ
อืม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 
เพราะว่าเราทำงานกับมืออาชีพจริง
มันไปเราเราเราไปอยู่ในจุดจุดนั้นพอดีและจุดใหญ่
ๆครับ ได้ทำงานกับมืออาชีพจริงๆแล้วก็มันตรงประเด็น
อืม อืม
ตรงสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ
อืมอืมอืม
ก็เลยได้ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาตรงนั้นแล้วก็อันนี้อาจารย์ไปนั่งฟังแล้วก็ตัดเอาเด้อ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็พอออกจากตรงนั้นก็มาอยู่ค่ายลายไทยเรคคอร์ด
อืมอืมมันอยู่กับลายไทยเรคคอร์ด
ลายไทยเรคคอร์ดกับพี่หนุ่ย
ครับ
พี่หลานหนุ่ยครับก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายจากตรงนั้นอีกเช่นกันจนเป็นอหย่างที่หล่อหลอมให้ได้มาอยู่บ้านเจ้าของ
มาเป็น ครับ
ได้เฮ็ดงานเจ้าของซุมื้อนี้ครับ
อืมอืม โอเคโอเคแล้วก็ ตอนนี้ ครับได้ได้เราได้คุยถึงประสบการณ์เนาะได้ถึงประสบการณ์แล้วก็ความเป็นมาของดุ่ยเชียงรัมย์ว่าเป็นยังไงถึงได้มาทำเป็นดุ่ยเชียงรัมย์สตูดิโอทุกวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ฝากผลงานล่าสุด
ครับฝากผลงานฝากผลงานอ่า
ครับผลงานล่าสุดที่กำลังทำแล้วก็น่าจะปล่อยภายในสองสามวันนี้แหละชื่อเพลงว่าบ่เป็นตาอยู่
อืมอืม
สั่งความย้อนกลับมาเฮ็ดเพลงที่มันเป็นเกี่ยวกับความรักอีกครั้งความรักความอกหักก็คือเพลงนี้มีพี่โทรมาปรึกษาเรื่องชีวิตการอกหักเนี่ยเอาตัวรอดยังไงก็เลยได้บอกว่าอ้ายครับผมขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเขียนเป็นเพลงเด้อไอ้เลยน้องก็เลยได้เอามาทำเพลงเพลงนี้ครับนี่ผลงานล่าสุดกำลังจะปล่อย
อืม อืม อืมอืม <laughs> เออ ครับ
ฝากให้ด้วยครับ <laughs> ครับ
โอเคโอเค วันนี้ได้มารบกวนได้ความรู้ได้ได้ประสบการณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ
ครับแลกเปลี่ยนครับ <laughs> ครับ
แล้วตอนนี้เอ่ออยากจะฝากอยากจะฝากอะไรให้ให้กับคนที่จะอยากจะทำห้องอัดหรืออยากจะทำเป็นศิลปินเดินทางสายนี้เดี๋ยวนะครับก่อนจะไปนี้
อืม เดินทางสายนี้ ครับ ก็ เอ่ออยากจะฝากถึงการที่จะเป็นนักร้องเป็นศิลปินหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้แชร์จากประสบการณ์ตัวเองคือการที่เราเป็นศิลปินเล่นดนตรีหรือว่าอะไรต่างๆมันดีแต่ที่ดีกว่านั้นคือการรู้จักบันทึกไว้
อืม อืม
เพราะว่าคุณจะเล่นกีตาร์เก่งแค่ไหนก็ช่างแต่คุณไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้ตลอดชีวิต
อืม
แล้วนำ
อ๋ออืมอืม
สิ่งที่คุณเล่นได้ดีที่สุดบันทึกไว้
อืมอืมอืม อืม
ถึงวันหนึ่งคุณเล่นไม่ได้แต่คุณยังมีหลักฐานในการเล่นแล้วหลักฐานนั้นสามารถสร้างมูลค่าให้คุณ
อืม อ่า อ่า อืม อืม
ผมให้ความสำคัญกับการบันทึก
อืม
เพราะผมไม่รู้ว่าผมผมจะสามารถทำแบบนี้ได้อีกกี่ปี
อืม เราไม่รู้อนาคตว่าจะทำอะไรแต่ปัจจุบันคือเราทำทำผลงานฝากไว้เหมือนกับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ย้อนกลับไปคำเดิมคือวาดภาพแปะในอากาศไว้
เออเออ วาดภาพแปะอ่า
แปะในอากาศไว้เพราะว่าอีกสิบปีข้างหน้าบ่ฮู้ว่าเขาจะเล่นได้แบบนี้บ่
อืม อ่า
หูอาจจะไม่ได้ยินข้างหนึ่งแล้วก็บ่สามารถมีเพลงได้แต่เรามีผลงานที่เคยทำไว้
เออเออ เออ อืมอืม
ก็อาจจะเป็นผลงานที่เอาไปอวดลูกอวดหลานได้ <laughs> แล้วมันเกิดมูลค่าต่อตัวเราก็ฝากทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนี้แล้วก็ เผื่อมันจะเกิดแรงบันดาลใจเกิด
อืม
สิ่งที่เป็นจุดประกายความฝัน
อืม
ให้เดินทาง มันมีประโยคนึงที่อาจารย์ออดเฮือนโฮมบอกกับผมว่า
อืม
เฮ็ดนาผู้อื่นอย่าลืมเฮ็ดนาเจ้าของเลยเด้อ
อืมอืมอืม
คือการที่เราทำเพื่อคนอื่นมันดีครับ
อืม
ช่วยงานคนอื่นทำงานศิลปะให้คนช่วยคนอื่นมันดี
อืม อืม อืม
แต่อย่าลืมทำงานให้ตัวเอง สร้างมูลค่าให้ตัวเอง เพราะการสร้างมูลค่าให้ตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องแบบไปเรียกร้องให้ใครมาเห็นค่าเรา เพราะ
อืม
งานมันจะอธิบายมูลค่าของมันเอง
อืม
ครับ ประมาณนี้ <laughs> ครับผม
โอเคครับเอาขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ